โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ศิลปินแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อณัฐชุตา ชัยศรีเจริญพงศ์ค่ะ
ครับผมในงานเทศกาลครั้งนี้เอาภาพอะไรมาโชว์บ้างลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นภาพ paint นะคะ paint ด้วยเทคนิคมีหลายหลากหลากหลายเลยค่ะ โดยแต่หลักๆก็จะ paint เป็นสีน้ำมันค่ะ
อืม
ค่ะก
ลองลองลอ็งไล่ฮะลองไล่ให้ดูนิดนึง
ได้ค่ะ
ส่วนใหญ่ concept โดยรวมมาจากไหนอะไรยังไงครับ
คอนเซปต์โดยรวมนี่ทำเออคือหนูนึกถึงเวลาที่แบบตอนเนี้ยเราโตมาอายุประมาณนี้แล้วใช่ไหมคะแล้วตัวเราอ่ะชอบมองย้อนกลับไปในตอนเด็กอะค่ะค่ะก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากสองภาพนี้ก่อน
อ่าได้ครับไหนลองเล่า
ค่ะ เรา มองย้อนกลับไปในตัวเองตอนที่เรายังเด็กตอนที่ยังไม่ได้อายุเท่าปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าตอนนั้นมันมีความสบายๆชิลๆมากกว่าตอนนี้อะค่ะก็เลยได้แรงบันดาลใจมาแล้วก็นำมาสร้างเป็นผลงานชิ้นต่างๆขึ้นมาค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะก็รู้สึกว่าตอนเด็กอะเหมือนเราไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะเราเหมือนใช้ชีวิตไปวันๆมันทำให้เรารู้สึกแบบนั้นแล้วก็นึกถึงไปตอนเด็กๆเลยที่เราชอบไปอยู่บนระเบียงบ้านตัวเองอะค่ะแล้วก็จะมองออกไปข้างนอกเห็นท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่าเราได้จินตนาการเราไม่ได้ต้องคิดถึงอนาคตเราแค่มีความสุขกับระยะช่วงเวลาตรงหน้าเราเลยอะค่ะก็เลยทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการสร้างภาพผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ
อืม อืม ครับผม
ค่ะในตอนเด็กค่ะเราก็จะมีเรื่องราวจินตนาการมากมายมีความกล้าที่จะทำสิ่งต่างๆเพราะเราไม่ได้กลัวเหมือนตอนปัจจุบันนี้พอเราโตขึ้นเราจะมีความกลัวเข้ามาพอเราเห็นโลกความเป็นจริงมากขึ้นนะคะมันอาจจะทำให้เราไม่กล้าทำบางสิ่งบางอย่างแต่พอเป็นในตอนเด็กใช่ไหมคะเราก็จะมีความคิดที่แบบเราไม่ได้มีขอบเขตที่ปิดกั้นตัวเองมากเท่าตอนโตค่ะก็เลย
อืม
รู้สึกชอบแรงบันดาลใจในตอนนั้นนะคะก็เลยเอามาสร้างเป็นผลงานชิ้นต่างๆค่ะ
ครับชิ้นกลางนี้เป็นเทคนิคอะไรครับอันนี้
อันนี้เป็นเทคนิคสีน้ำมันบนเฟรมผ้าใบค่ะ
เป็นสีน้ำมัน เราก็เลยใช้เฟรมเป็นวงรีเนาะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าแบบลองดูเพราะว่าชอบอยากลองทำผลงานเป็นวงรีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แล้วตัว character ของน้องผู้หญิงก็คือใช้มาเป็นแทนตัวเองแต่ว่าก็คือเป็นตัวการ์ตูนที่ไม่ได้กำหนด
ใช่ค่ะ ใช่เหมือนแบบว่าเราแทนเป็นตัวเราขึ้นมาเป็นให้ดูมีความเป็นการ์ตูนจะให้รู้สึกเหมือนแบบเราไม่ต้องจริงจังเหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่อะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยสร้างความภาพจำลองขึ้นมาเป็นตัวการ์ตูนน้องคนนี้แทนค่ะ
อืม ก็คือนอนอยู่ริมระเบียงเนาะตอนเย็นแล้วว่าเขาอะไรตัวเขียวๆนั้นตุ๊กตาเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเหมือนน้องผีอะค่ะเป็นตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องผี อ๋อจะมีอ๋อเราจะมี character
ใช่ค่ะ
สมมุติขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มีแมว
ใช่ค่ะเป็น ใช่ค่ะเป็นตัวละครสมมุติในจินตนาการของเด็กแบบตอนเด็กๆเราก็จะมีเพื่อนในจินตนาการอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยสร้างขึ้นมา
ได้ ส่วนอันนี้อันนี้เป็น
ส่วนอันนี้ก็คือเป็นตัวแทนเหมือนภาพเราตอนที่แบบโตขึ้นมากว่าตอนแรกอย่างเงี้ยค่ะก็ที่จริงกับภาพนี้กับชิ้นเนี้ยค่ะจะเป็นชิ้นที่ต่อกัน
อ่า ได้ได้
เชื่อมต่อกันเหมือนแบบ
เชื่อมต่อกันอ๋อก็คือวิวมันเชื่อมต่อกันเอาเอาอันนี้ก่อนก็ได้อันนี้เป็นอันนี้เป็นเป็นเทคนิคอะไรครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นเทคนิคสีน้ำมันเหมือนกัน
สีเหมือนกันน้ำมันเหมือนกันอันนี้เป็นพี่สาวไหม
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นที่จริงมันเหมือนเป็นตัวแทนของเราตอนโตอะค่ะที่
อ๋อขอตอนตอนโตแล้วก็นั่งคู่กันอ๋อ
มอง มองกลับไปเห็นตัวเองตอนเด็ก
ก็คือ วิวเดียวกันกับภาพนู้นใช่ไหมครับอยู่ในสวนแล้วก็นั่งแสดงบ้านเราอยู่ริมลำธารเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะเป็นเหมือนแบบมโนภาพในจินตนาการค่ะเหมือนเราสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการมองกลับไปใน ในแบบสิ่งที่ผ่านมาค่ะอันนี้เป็นเหมือนพื้นที่ในจินตนาการค่ะ
อ่าแล้วก็มาถึงภาพนี้ที่ว่าเป็นช่วงเวลาเป็นเด็กซึ่งวิวมันจะต่อกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็นั่งนอนสบายนอนเล่น
ใช่ด้วยอิริยาอิริยาบถที่จะให้ดูเหมือนแบบสบายๆเล่นๆชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ สวยเนาะก็ดูดูเมฆดูอะไรก็ก็สวยแล้วตัวอื่นๆนะครับที่เป็นเฟรมมงคลเป็นตัว
ใช่ค่ะ
character เป็นตัว act เลย
ค่ะ ก็เป็น character ของน้องนะคะอันนี้จะพูดถึงเหมือนแบบตอนที่เรามีความคิดสร้างสรรค์หรือแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะดวงตาเราก็จะเป็นประกายเหมือน
อ่า
มีรูปดาวอยู่ข้างในค่ะค่ะเหมือนแบบว่าตอนเด็กที่บ้านก็จะปลูกชวนชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอาสื่อของดอกไม้มาแทนเป็นเหมือนแบบเรากำลังรู้สึกเหมือนแบบมี
แล้ว อ๋อ
inspire หรือแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงตอนเด็ก
แล้วก็มีน้องผีที่บอกอันนี้ก็เป็นน้องผีที่เราวาดเป็นเหมือนเป็นผีผีน้อยแคสเปอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ค่ะ <laughs> คล้ายๆประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนี้
เป็นเพื่อนในจินตนาการ
อันนี้เทคนิคอะไรครับตัวผี
ค่ะ อันนี้เป็นสีชอล์กแบบ
สีชอล์ก
ใช่ค่ะสีชอล์กเชื้อน้ำมันค่ะ
อืมส่วนอันนี้เป็นสีน้ำมัน
ใช่ค่ะ
แล้วอันเนี้ยครับที่หลับ
หลับตาอันนี้จะพูดถึงเหมือนตอนเตงพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบบางครั้งเวลาเด็กก็จะมีช่วงเวลาที่เราพักผ่อนนะคะก็เลย
ช่วงสบายสบาย
ใช่เราก็เลยวาดเหมือนเตงหลับ พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีดอกชน
ดอกไม้
ดอกชนชมใช่ไหมมีดอกไม้
ดอกชวนชมใช่ค่ะ
ดอกอะไรพวกนี้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีผีน้อยเหมือนกันส่วนอันนี้ก็เป็นสีชอล์กเหมือนกัน
ใช่ สีชอล์กเหมือนกับชิ้นฝั่งโน้นค่ะสีชอล์กเป็นแท่ง
ได้ ส่วนอันเนี้ยครับอันนี้เป็นเทคนิคอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นสีน้ำผสมกับสีไม้ค่ะ
อ่า
ค่ะก็อันนี้จะพูดถึงเหมือนแบบเวลาเราตอนเด็กใช่ไหมคะเคยจำได้ว่าตัวเองอะชอบคุยกับตุ๊กตาก่อนนอน
อ่า
<laughs> ก็เลยเหมือนแบบสร้างบรรยากาศของห้องนอนที่แบบว่ามีเพื่อนๆใช่มีตุ๊กตาแล้วแบบเป็นเพื่อนๆที่อยู่ข้างๆเราก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเหมือนเราแบบสบายใจที่จะนอนตอนที่เรามีตุ๊กตารายล้อมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เต็มไปด้วยตุ๊กตา อ่าลองเล่าเทคนิคสีน้ำผสมสีไม้นิดนึงลงสีน้ำก่อนไหมแล้วค่อยเอาสีไม้มาตัดหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะหนูลงสีน้ำไปก่อนค่ะแบบคุมบรรยากาศรวมๆไปก่อนแล้วเราก็จะใช้สีไม้ในการแบบว่า ทำน้ำหนักหรือ texture ในบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างเส้นเส้นผม
ใช่
ตัดเส้นตัดขอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเป็นสีไม้หมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะเป็นสีไม้ค่ะ
ได้ส่วนอันนี้อันนี้ก็เทคนิคเดียวกัน
กับข้างบนค่ะเป็นสีชอล์กค่ะ
อันนี้เป็นสีชอล์กใช่ไหมอ่า
สีชอล์กน้ำมันใช่ค่ะก็จะมีเป็นถ้ามองไปใกล้มันจะเห็นเป็น texture ของสีที่นูนๆขึ้นมานิดนึงค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็จะมีถ้าเป็นรายละเอียดเล็กๆก็จะใช้สีไม้เก็บรายละเอียดค่ะอย่างเช่นตรงดวงตาอะไรเงี้ยค่ะก็จะสีไม้เข้ามาช่วยนิดนึง
อ๋อสีชอล์กก็มีเสน่ห์ทำไม
ใช่ค่ะ
ทำไมเป็นรูปเล็กเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเทคนิคเรื่องสีด้วยไหมหรือหรือเปล่าหรือว่า
ก็ เหมือนตอนแรกอยากจะทำเป็นชิ้นเล็กๆหลายๆอันนะคะเหมือนแบบอารมณ์เหมือนเป็น
อ๋อ
story เรื่องราวแบบที่เรารู้สึกในตอนเด็กอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า รวมในส่วนตัวนี้ส่วนอันนี้ก็
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น การจำลองพื้นที่เหมือนกันค่ะเหมือนแบบถ้านึกถึงตอนเด็กที่ชอบเอาผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาทำเป็นเหมือน เป็นบ้านในบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่าทำเป็นบ้านเอาวะผ้าม่านมากั้นเป็นกระโจมเป็นเหมือนเป็นบ้านส่วน่ตัว
ใช ใช่ค่ะ
อันนี้เทคนิคสีน้ำกับสีไม้
เป็นใช่ค่ะสีน้ำกับสีไม้ค่ะ ก็
ดูแล้วมันฟุ้งๆเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยสวยแล้วตัวตุ๊กตาที่กอดอะไรตุ๊กตาหรือสัตว์
ใช่ค่ะเป็นที่ก่อนเป็นตุ๊กตาค่ะเป็นตุ๊กตาที่เราแบบเอาไปนอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อส่วนไอ้ตัวข้างบนนี้ก็ปั้นเอง
ใช่ค่ะปั้น
ใช่ไหมเป็นองค์ประกอบโดยรวมก็โอเคโดยรวมทั้งหมด
ค่ะ
โดยรวมทั้งหมดก็เล่าเรื่อง ความรู้สึกในวัยเด็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งานหนูว่าดูน่ารักมีความสุขตอนทำเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังนิดหนึ่งบรรยากาศ feel ของตัวเอง
ตอนทำมันทำให้เราแบบเข้าไปสำรวจตัวเองในตอนเด็กมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะแบบว่าก็นึกถึงว่าตอนเด็กเราชอบทำอะไรบ้างอย่างเช่นนอนอยู่กับตุ๊กตาอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ แบบคือเราก็เหมือนเราจะเป็นคนที่จำได้ว่าคุยกับตุ๊กตาก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอยากหยิบ moment นั้นมาสร้างในผลงานตัวเองค่ะ
ครับผมวาดรูปเรื่องราวของเรานี้มีความสุขกว่าวาดรูปเรื่องราวของคนอื่นไหม
ก็ใช่ค่ะมันเป็นมันมีความสุขไปอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของเราเองแล้วรู้สึกว่าเราจะใกล้ชิดกับความรู้สึกของตัวเอง พอสมควรนะคะ
ครับผม พูดถึงเทคนิคนิดนึงน้องใช้เทคนิคได้หลากหลายหลายประเภทเป็นเพราะอะไรเราเรียนมาทั้งหมดเลยหรืออะไรยังไงหรือฝึกเองหรืออะไรยังไงครับ
ก็ฝึกเองด้วยค่ะแล้วก็เรียนมาด้วยรู้สึกว่าอยากลองผสมผสานเทคนิคอะค่ะแบบลองใช้หลายๆเทคนิคดูก็เลยแบบอยากหยิบหลายๆเทคนิคมาใช้ในงานตัวเองค่ะเหมือนเป็นการทดลองด้วยค่ะ
ครับผมลองลองเล่าให้ฟังนิดนึงว่าสีน้ำมันเป็นยังไงสีอะคริลิกเป็นยังไงสีน้ำสีไม้อะไรเป็นยังไงยังไงครับ
ได้ค่ะ
เวลาพอพอเราลองเทคนิคต่างๆแล้วเราค้นพบอะไรยังไงบ้าง
ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าการได้ลองเทคนิคที่หลากหลายเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยค่ะเหมือนเวลาเราทำไปเรื่อยๆเราจะได้เรียนรู้ชนิดของมันไปเรื่อยๆอะค่ะอย่างเช่นสีน้ำมันก็รู้สึกว่ามันลงได้หลายๆชั้นเรื่อยๆเลยแล้วก็ทำน้ำหนักได้ดีพอสมควรเลยค่ะแล้วก็แบบมันสร้าง texture ได้ด้วยอะค่ะก็รู้สึกว่าพอทำเสร็จแล้วอะมันก็ทำน้ำหนักได้แบบได้ดีมากๆเลยค่ะพออย่างเช่น
อืม
สีไม้กับสีน้ำเนี่ยค่ะลองเอามาผสมกันแล้วก็รู้สึกว่าสีน้ำมันมีความฟุ้งอยู่แล้วค่ะมันก็จะทำให้บรรยากาศควบคุมแบบได้ดีขึ้นนะคะส่วนสีไม้ก็จะเหมือนเป็นการแบบมาคัดแสงหรือแบบ
ครับ
พอลงสีไม้ไปอะค่ะมันก็จะทำให้เห็น texture ของกระดาษขึ้นมาอีกทีอะค่ะก็ให้มิติที่แบบสวยงามไปอีกแบบค่ะส่วนสีชอล์กนะคะก็ส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆอะค่ะมันจะมีความนูนของเนื้อสีอยู่แล้วด้วยค่ะมันก็จะทำให้รู้สึกว่าภาพดูมีมิติมี texture อะไรมากขึ้นนะคะด้วยสีที่มันเป็นเนื้อนูนๆอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ก็ทุกเทคนิคมันก็มีความแบบเฉพาะตัวของมันนะคะ ก็เชิญชวนทุกคนมาร่วมดูงานได้นะคะ แสดงถึงวันที่ ยี่สิบแปด นี้ค่ะ ก็งานเพื่อนๆทุกๆคนแบบมีความน่าสนใจมากๆค่ะ เป็นเรื่องราวของแต่ละบุคคลได้ถ่ายทอดออกมาอย่างน่ารักมากค่ะ ลองมาชมได้กันนะคะ
ที่
ค่ะ ที่ หกศูนย์หก Art Space Gallery ค่ะ มาชมกันนะคะ
โอเคครับขอให้งานประสบความสำเร็จขอให้ขายได้เยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ